แรงจริงๆครับ สุดยอดของลม โอ้ด้านนู้นก็มีนาเขามาตกกันเยอะครับ สวัสดีครับนานาคนละคันทุกท่านครับผมนะครับไส้ไก่หมักปลายิ้มครับ วันนี้ผมพามาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยบวกหลวงนะครับ เรามาถึงตอนเย็นนะครับจะมา ตามหานินจานะครับ ตามหาน้องนินนะครับ บริเวณที่ผมอยู่วันนี้ก็ ใกล้ๆกับลานปลานินนี่แหละครับ ตรงหลักวันน้ำนะครับ นี่หลักวันน้ำแรกนี่ครับ ช่วงเย็นวันนี้ลมค่อนข้างแรงเลยนะครับ ก็ มาตกประมาณสัก สองสามทุ่มนะครับ ประมาณสามทุ่มน่าจะถอยแล้วครับ ครับเดี๋ยวเราไปทำอุปกรณ์ก่อนครับ มาแล้วครับนี่ ลมก็แรง มาถึงแต้มแรกปลาหมานของเรามาแล้วนะครับเป็นน้องนินครับมา อาจจะมาเรื่อยๆครับ บรรยากาศตอนเย็นๆก็ ลมลื่นดีครับ แต่ลมแรงครับโอ้โหมาถึงตอนเย็นนี่ยังกับทะเลนะครับ บรรยากาศโดยทั่วไป วันนี้ผมก็มาอยู่ตรงหลักนะครับ หลักวันน้ำนี่เลยนะครับวันนี้ ก็จะมา ทีไม่นานครับก็จะใช้เวลา สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็แค่ มาซ้อมมือก่อนครับโอ้โหดูด้านโน้น ลานฮอตเลยนะครับลานปลานิลครับ โอ้โห ไหลอ่ะไหลไหล มาก กินแรงซะด้วยนะครับ ตักนี้ โอ้สวยงามนี่ไส้ไก่ปลายิ้มทำงานอีกแล้วครับ เม็ดโฟมข้างหนึ่งแล้วก็ไส้ไก่ขอหนึ่งนะ ขอทดสอบดู โอ้ โห วิ่งกันตรวจเลยค่ะโอ้โห
เรื่อย
หวานจริงๆ โอ้โห เดี๋ยวนี้ต้องตักดูยกกล้องหน่อยดิ เต็มเลยเต็มเลย เอาไปไป หน่อย เฮ้ย ลากนี่ยาว อีกนี่ก็ตัวเป็น โลเป็นโล หวานเจี๊ยบนี่ อยากเจอ โอ้โห พอได้ครับ แต้มนี้ซดอะไรเข้าไป ไส้ไก่ครับ อืม เม็ดโฟมอยู่นอก ไส้ไก่เต็มปากอีกแล้ว แรงมากเลยนะ ดูดูดู มันแปลกๆมันแรงแปลกๆ โอ้มันมีนี่เองอ่ะคือตั้งนะ โอ้ โอ้ โดนอีกแล้วครับแต้มนี้ ไส้ไก่ไปยิ้มทำงานอีกแล้วครับปลาที่นี่ ชอบไส้ไก่นะ อุ้ยอุ้ย โอ้ ดูครับดู โอ้โห นี่นี่นี่ อ่ะ ยังไงเนี่ย มาครับ ชมกันหน่อย นี่ อันนี้ลองของ ไส้ไก่ โอ้โหตัวนี้แรงจริงนะ ว้าวน้องนิน นินจ๋าทำงานอีกแล้วครับนินจ๋านวลจ๋าว้าวสวยงามครับ ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มแล้วนะครับ ปลาก็เริ่มเงียบนะเดี๋ยวรอมืดๆอาจจะเริ่มมีอาการอีกนะครับมันจะกินเป็นช่วงนะครับ เดี๋ยวกินข้าวกันครับตอนนี้ เริ่มหิวแล้วบรรยากาศก็ เย็นสบายครับยามค่ำคืน ครับได้เวลากินข้าวเย็นครับนี่ กำลังกินอยู่เพลินๆนะครับปลากินเบ็ดครับเมื่อกี้ซื้อไก่ทอดมากินนะครับ พอไปดึงปลาปุ๊บ หมามาเล่น ไก่ไปนะครับ แต่หมานี่มันโง่ครับ มันเอาแต่ไก่ไปมันลืมเอาข้าวเหนียวกับน้ำจิ้มมาด้วยครับ ให้ตายเถอะวันนี้แม่ นู่นวิ่งไปโน่นแล้วครับ ดีนะมันไม่เอาน้ำจิ้มกับข้าว ไปด้วยเนี่ย เดี๋ยวเรา กินข้าวเหนียวกับน้ำจิ้มก่อน โง่จริงๆหมาเนี่ยไม่เอาน้ำจิ้มไปด้วย โอเคครับแค่นี้ก็ ลองท้องไว้ก่อน เดี๋ยวลุ้นลุ้นกันหน่อยครับอีกสักสองชั่วโมงนะครับ จะต้องถอนละ เก็บของกันครับสามทุ่มแล้ว โอ้ ทางลงมันจะลำบากตรงนี้แล้ว ลมแรงมากเลยตอนนี้ ยิ่งกว่า ยิ่งกับทะเล วันนี้เราไม่นอนครับ เราไปกลับวันนี้ ก็ผลงานเล็กๆน้อยๆกับวันที่ ลม ลมนี่จัดจริงๆที่นี่ ผลงานเล็กๆน้อยๆ โอ้พอได้กินแล้วครับ นี่ อ้าวมา โอ้นี่ครับสำหรับผลงานวันนี้ครับ นี่ นินจานวลจ๋าโอ้ยลมแรงเหลือเกินวันนี้ ยอมแพ้ยอมแพ้ ไม่ได้นอนนะครับวันนี้ ไปกลับ นี่ครับสำหรับน้องนิน ครับนะนะสำหรับการตกปลาวันนี้นะครับ ก็ถือว่าประทับใจครับ กับการใช้งานของเหยื่อมวยจ๋า <laughs> ตัวทีครับ กับการใช้เหยื่อนินจ๋านวลจ๋านะครับ แล้วก็เกี่ยวด้วยนี่ครับ ไส้ไก่หมักปลายิ้มเพิ่มความหอมเร้าใจด้วยหัวเชื้อกลิ่นทุเรียนนะครับ วันนี้ก็ใส่มะพร้าวคั่วนะครับคั่วหอมอบไฟเขียวนะครับ ลงไปนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ น้าๆท่านไหนสนใจนะครับ หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านนะครับ หากไม่มีนะครับ สั่งซื้อมาทางเฟซและเพจนะครับไส้ไก่หมักปลายิ้มครับ จะมีน้องๆแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับไส้ไก่หมักปลายิ้มครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อู้ลมแรงครับ ยอมเลยครับวันนี้